สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Metal Match แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวสักเล็กน้อยเกี่ยวกับการซื้อเบเบดในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ จริงๆมันลากยาวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแหละ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปดีกว่า เรื่องมีอยู่ว่าผมเนี่ย ก็เป็นคนที่เริ่มเล่นเบเบดขึ้นมาในปีประมาณ คิดว่าน่าจะเป็น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะ ที่แบบเริ่มกลับมาเก็บจริงจังนะฮะ จริงๆผมเล่นมาโดยตลอดนะ แบบว่า มัน มัน มันเป็นอย่างหนึ่งที่ผมแบบว่านานๆทีก็จะกลับไป กลับไปเอา เอามาเล่นใหม่อะ แต่พอผมรู้ว่ามันมีกลุ่มมือสองปุ๊บ ผมก็เล่นยาวเลยตั้งแต่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จนมาถึงปีนี้ผมก็ยังเล่นอยู่บ้างถึงการซื้อมันจะน้อยลงอะนะ เพราะผมค่อนข้างจะได้ตัวที่ผมต้องการหมดแล้วอะนะ แต่มันก็ยังมีอยู่ตัวที่ผมแบบว่า เออ ยังไม่ได้แบบไปตามเก็บมาหรืออะไร แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ผมอะพยายามหาการซื้อเบเบดเนี่ยหลายทางใช่ไหม และแน่นอนทุกคนต่างต้องการที่ให้มันเป็นของแท้ แล้วก็มือหนึ่งนะฮะ ผมก็หาดูหลายช่องทางนะ มีทั้ง eBay มีทั้งอะไร ซึ่งผมดูละหลายช่องทางอะ มันก็จะ จะมาจากที่เดียวกันนะ ก็คือประเทศจีนนะฮะ เท่าที่ผมหามานะ ใน ใน Shopee Lazada หรือว่าใน eBay ก็แล้วแต่ ล้วนส่งมาจากประเทศจีนทั้งนั้นเลย ผมก็เคยสั่ง Diablo Nemesis มาตัวหนึ่งที่มาแล้วปุ๊บ มันกลายเป็นของเก๊ใช่ไหม เหมือนที่ผมเคยทำคลิปเล่าไปในวิธีแยกของเก๊ของแท้นะฮะ ซึ่งสามารถดูได้ที่มุมขวาบนตรงนี้ มันจะขึ้นอยู่นะฮะ สามารถกดเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็ได้ เพราะหลายๆอย่างมันค่อนข้างต่อเนื่องกันนะ ตัวแรกที่ผมซื้อตามพวกแบบออนไลน์อ่ะ ก็คือ Diablo Nemesis ตัวของปลอมตัวนั้นนะฮะ แล้วผมก็เลยเริ่มเข็ด แล้วก็คิดว่าแบบ เออ ของแท้สมัยนี้มันคงหายากแล้วแหละ จนผมเข้ากลุ่มแล้วผมก็เห็นว่าหลายๆคนในกลุ่มอ่ะค่อนข้างจะแนะนำร้านบางร้านใน Shopee ผมก็จะไม่ mention ชื่อร้านใดๆนะฮะ ตัวแรกที่ผมได้มาก็เป็นตัวนี้ ซึ่งมันก็ดูดีนะฮะ มันคือ มันคือผมว่ามัน feeling ของแท้สุดๆเลยแหละ ทุกอย่างมันแท้หมดนะฮะ เออ คือเหล็กมันก็ตัดเนี้ยบอะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรอะ พลาสติก พลาสติกอะไรก็ดูปกติหมดนะฮะ ผมติดอยู่อย่างเดียวก็คือตรงพลาสติกตรงเนี้ย มันมี มันมีรอย nib mark อะ ถ้าคุณต่อกันพลาผมก็จะน่าจะเคยเห็นมั้ง เหมือนแบบ เวลาเขาพิมพ์พลาสติกพวกเนี้ย เขาต้องตัดออกมาจากแบบโครงแม่พิมพ์มันไง แล้วมันก็จะมีรอยตัดอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งปกติแล้วผมไม่เคยเจอกับตัวไหนเลยนะ แบบ อ่ะ อย่างของแท้ที่เป็นของแท้แน่ๆ ตรงรอยพลาสติกมันก็จะตัดเนี้ยบหมดนะฮะ ไม่ค่อยมีรอยแบบ nib mark มาก แต่ว่าตัวนี้มันมี ตัวนี้มันมีขึ้นมา ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันดูแท้หมดไง ทุกอย่างมันตราตราทาคาราโทมี่บนกล่องก็มี ถึงผม ผมไม่ได้เก็บกล่องตัวนี้ไว้แล้วนะ แต่ว่าบนกล่องมันก็มีตราโทมี่นะฮะ ผมก็เออ เออ คุณภาพมันก็โอเค น้ำหนักมัน ผมลองไปยกกับเท่าตัวที่ตัวของแท้ที่ผมมีมันก็เท่ากันนะฮะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นของแท้ชัวร์ๆ ตอนนี้ก็ยังแอบคิดว่ามันน่าจะเป็นของแท้อยู่นะฮะ แล้วก็รอบที่สองที่ผมสั่งมาก็คือ Diablo Nemesis ตัวนี้นะฮะ ถ้าคุณจะจำกันได้ผมถ่ายคลิป Unbox ไปด้วย ซึ่งสามารถกดดูได้ทางขวาบนนี้นะ ตอนเนี้ยตัวเนี้ยประหลาดสุดเลยฮะ ก็คืออย่างแรกเลย นี่เห็นไหม อันนี้คือทางซ้ายนี่คือของแท้แน่นอนที่ผมเคยมีอยู่นะฮะ ส่วนทางขวานี่คือของใหม่ ตัวแม่พิมพ์ของเหล็กอ่ะมันก็ตัดมา อันนี้ก็ตัดเหลือรูเหมือนกัน แต่มันเหลือรูไม่เท่ากันนะฮะ แต่ตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ที่ชัดที่สุดก็คือพวกหน้าพวกเนี้ยฮะ พวกหน้าตัวละครที่อยู่บนเหล็กเนี่ย การเซาะร่องมันไม่ลึกเลยนะฮะ ดูสิ การเซาะร่องมันค่อนข้างจะต่างกันเห็นไหม ตัวซ้ายเนี่ยละเอียดกว่าเยอะ ตัวขวานี่แบบเซาะไม่ลึกพอจนทำให้แบบรายละเอียดมันน้อยลงนะฮะ resolution มันต่ำลงอะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงเหล็กขั้นเนี่ย อันนี้จะหนากว่ามากเห็นไหม หนาเป็นปึกเลย ทีแรกผมก็เข้าใจว่าเขาทำมาแก้ปัญหาที่เหล็กอันนี้มันบางไปเหมือนกัน แต่ผมดูๆแล้วมันไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นความละเอียดของแม่พิมพ์ที่ต่ำลงมากกว่านะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมรับกับตัวตัวใหม่นี้ไม่ค่อยได้ที่มันมีผลต่อการเล่นนะฮะ ก็คือเวลามันเล่นในโหมดโหมดอีกโหมดของ Nemesis อ่ะ ก็คือโหมด Ultimate Balance อย่างเงี้ย ตัวแง่งตรงเนี้ยที่มันควรจะไปกดไอ้ X Drive ของ Nemesis เนี่ย มันทำออกมาไม่ดีนะฮะ อันนี้คือของของของเมื่อก่อนเนาะ ดูสิทำออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือของทุกวันนี้ นี่ อันนี้คือของทุกวันนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้ ซึ่งมันอาจจะดูผิวเผินมันอาจจะดูไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ เห็นเห็นกันใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงตรงจุดตรงเนี้ย เออ ดูผิวเผินมันอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่มันมีผลต่อการเล่นนะฮะ มันทำให้แบบว่า X Drive ตอนที่เป็นโหมด Ultimate Balance อะมันไม่สามารถเปลี่ยนก้นได้ครบทุกรูปแบบตามที่มันโฆษณาไว้อะมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นไออันตรงกลางได้อะผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรไอ้ White Defense มั้ง มันเปลี่ยนเป็น White Defense ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าแง่งเนี้ยมันทำออกมาไม่ดี เออทำให้ตอนนี้ Nemesis ผมก็ยังใช้เหล็กเดิมอยู่ เหล็กนี้ผมก็ไม่ได้เอามาใช้ ผมก็ยังคิดว่า เออ มันคงเป็น เป็นรุ่นใหม่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คิว ซี การผลิตมันหายไปนะฮะ จนล่าสุดผมได้ตัวนี้มาฮะ แล้วมันทำให้ผมเริ่มค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่ละ <laughs> ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ อย่างแรกเลย ผมว่าให้ทุกคนดูกล่องก่อนนะ นี่คือสิ่งแรกที่ผมเปิดมาเลย นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมไม่ได้ทำคลิป unbox ตัวนี้ให้ดูด้วยทั้งนั้นที่มันเพิ่งมา เนี่ย นี่คือกล่องมัน ภาษาจีนทั้งดุ้นถึงจะมีโทมี่ใช่ไหมทีวีโตเกียว แต่ว่ามันดูไม่มีอะไรเป็นของแท้เลยนะฮะ พลาสติกกล่องเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับกล่องของแท้ให้ดู อันนี้มันจะดูมีความปริ้นที่ดีนะฮะ แบบจะมีความแบบ กล่องมันจะติดมัน ติดมันแบบ จับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นของแท้นะฮะ แต่อันนี้คือกล่องแบบด้านๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะฮะ แล้วก็บุบอีกต่างหาก แพ็คมาไม่ดีด้วยร้านนี้ และที่สำคัญเลยก็คือมีตราโทมี่ฮะ แต่ตราโทมี่เนี่ยปริ้นเบี้ยว <laughs> เห็นไหมทุกคนมันเบี้ยวเห็นไหม เออมันเฉลงมาเลย ตอนผมเปิดมาผมก็อ่ะ นั่นแหละชิบหายละคิดเอาไว้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆ แล้วก็เลยแกะข้างในออกมานะฮะเป็นตัว L-Drago Destructor Gold Armor นะฮะ ตัวเนี้ยเขาพิมพ์กันในกลุ่มมาสักพักซึ่งผมตอนแรกผมจะไม่ค่อย get แต่พอได้มาเองแล้ว get แล้วฮะก็คือเขาจะเรียกตัวนี้ว่ามังกรอ้วน ซึ่ง มันคือการล้อ โลโก้ตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้คือโลโก้ที่เป็นล็อตที่เขาเรียกว่ามังกรอ้วนนะฮะของแท้อันที่เป็นล็อตปกติอ่ะมันหน้าตาประมาณนี้ผมไม่รู้จะหารูปขึ้นให้ได้ไหมนะแต่มันจะเฉียบคมกว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบดูดิ ตากลมๆหน้างงๆอ่ะนะฮะพอผมเห็นกล่องแบบนี้ผมก็สังเกตตัวนี้อย่างละเอียดว่ามันมี ตำหนิอะไรบ้างที่ผมควรจะต้องเช็คนะอย่างแรก Facebook นะฮะไม่มีอะไรก็มีหน้ามังกรอ้วนเป็นล็อตมังกรอ้วนที่เขาเรียกกัน Facebook ก็เป็นเหล็ก ข้างในนี้ก็ ดูมี ดูมีสนิมเล็กน้อยข้างในมันดูแบบน้ำตาลน้ำตาลอะเนาะแต่ก็ ไม่เป็นไรผมว่ามันไม่ได้มีผลต่อการไม่น่าจะมีผลต่อการเล่นมาก มามาดูชั้นต่อไปนะฮะ เหล็กอันเนี้ยปกติดีนะฮะน้ำหนักก็เท่ากับ L-Drago Destructor ปกติเลยไม่มีปัญหาเลยนะฮะเหล็กอันนี้ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็น L-Drago Guardian นะเนาะแต่ว่าหนักพอๆกัน เทียบเท่ากันได้เลยนะฮะ เรียกว่าเป็นเหล็กที่แบบเออมันดูเป็นของแท้จริงๆอะรายละเอียดอะไรก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เลยผ่านไปนะฮะ ชิ้นต่อมานะฮะ ชิ้นนี้แหละฮะที่ผมจับแล้วผมงงมากที่สุด ชิ้นนี้มันควรจะเป็นชิ้นที่ผสมยางนะฮะนี่ของจริงมันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนี้หรอกสีมันต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงชิ้นสีดำตรงเนี้ยมันควรจะเป็นยางนุ่มๆ เนี่ย มันจะเป็นยางแบบนุ่มๆแบบอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นแข็งนะฮะผมสัมผัสได้นะว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่พลาสติกอ่ะ มันคือยางอะไรฮะแต่มันเป็นยางแข็งอ่ะ ยางแบบค่อนข้างจะแข็งมากเลยซึ่ง ยางแบบเนี้ยผมว่ามันดูดแรงไม่ได้มันคนละวัสดุกับอันนี้แน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นความแตกต่างขนาดนั้นไหมนะฮะแต่ผมว่า ผมจับกับมือแล้วมันต่างมากเห็นไหมอันเนี้ยมีความยางแล้วมันจะไม่เงาเลยนะฮะมันจะด้านๆมันจะเงาตรงพลาสติกนี้แต่อันเนี้ยมันเงายันยางอ่ะมันเหมือนเป็นยางที่ผสมพลาสติกมาแล้วนะฮะมันไม่ใช่ยางแบบยางเพียวๆอ่ะทำให้มันค่อนข้างที่จะแบบ absorb แรงไม่ได้อ่ะ feeling ของการแตะแตะชิ้นเนี้ย มันดูเป็นของปลอมมากเลยนะฮะ นี่ดูดิ ไอตัว พิมพ์ก็ยังเป็นกลมๆอยู่อันนี้ก็มีแหละแต่มันไม่เห็นชัดเห็นไหม มันแทบจะไม่ค่อยเห็นเลย ดูอันเนี้ยแบบ พิมพ์แต่ละอันอะไม่เท่ากันเลยนะฮะเห็นไหม แบบอันนี้ลึกกว่าลึกกว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เนี้ย อันนี้ก็ตื้นขึ้นมาหน่อยมันดูต่างกับอันเนี้ยอย่างสิ้นเชิงอันนี้จะเนี้ยบกว่าเยอะเลยเห็นไหม แล้วก็ ขาดไม่ได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ รอยตัดของพลาสติกอะยังอยู่เป็นแง่งเลย ก็คือเหมือนไอ้ตัวนี้เลย เหมือน track ไอ้ตัวเนี้ยที่มันมีรอยตัดพลาสติกมา อันนี้ก็มีมา แล้วก็เกินมาด้วยเป็นแบบ คือเอานิ้วขูดแล้วรู้สึกได้เลยนะฮะ ชิ้น track ไม่มีปัญหาอะไร ชิ้น track เหมือนเดิม จะมีปัญหาชิ้น bottom อันนี้คือ bottom ของแท้นะฮะ เห็นไหมว่าทุกอย่างมันจะแน่นแล้วก็เต็ม ไอ้ไอ้ชิ้นยางที่มันเชื่อมกับเหล็กเชื่อมกับพลาสติกเนี่ย มันจะแบบ grip พอดีอะ แต่อันเนี้ยมันจะเห็นไหมมันเคลื่อนได้ อันนี้แทบไม่เคลื่อนเลยนะดูไหมเห็นไหมอันนี้มันหมุนไม่ได้ แต่อันนี้มันหมุนได้ ผมก็เลยแงะออกมาดูข้างหลัง แล้วจะเห็นว่า เนี่ยเนี่ยมาดูริมหน้าต่างเลย เห็นไหมมันเป็นทรงรีนะฮะ มันไม่เป็นทรง ไม่เป็นทรงแบบ ไม่เป็นทรงแบบของแท้อย่างเงี้ย นี่นี่เห็นไหม มันค่อนข้างต่างกันเลยนะฮะ ซึ่งผมว่าเล่นไปสักพักอะชิ้นยางหลุดออกมาแน่ ถ้ามันส่ายขนาดนี้แล้ว ชิ้นยางมันน่าจะหลุดออกมาได้เลยนะฮะ <laughs> ถ้ามันล็อกไม่ดีขนาดเนี้ยนี่แหละฮะ นี่แหละสิ่งที่ผมเจอกับตัวนี้ ผมจะไม่ตัดสินนะฮะว่ามันเป็นของเก๊หรือเปล่า หรือว่าเป็นของแท้ที่โดนลดคุณภาพลงจนค่อนข้างจะแย่กว่าเดิมเยอะมากเลยทีเดียว แต่ว่าถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะประกอบการตัดสินใจของคนที่จะไปซื้อแล้วกันนะฮะ อันนี้คือ อันนี้ก็คือร้านที่หลายๆคนในกลุ่มเขาพูดว่าเป็นของแท้นะฮะ ผมว่ามันอาจจะไม่แท้นะ ผมไม่กล้าฟันธง แต่ว่านี่คือคุณภาพที่ผมได้ แล้วผมว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะลองเอามาเล่นดูให้คิดถึงคลิปนี้ไว้แล้วกันนะฮะว่าคุณภาพมันค่อนข้างจะต่างกันเยอะ ตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้ซื้อกับร้านนี้แล้ว หรือว่าอาจจะไม่ได้ซื้อออนไลน์แบบจากที่ส่งมาจากประเทศจีนอีกแล้วนะฮะ ผมก็คงรอสอยของมือสองในกลุ่มอย่างเดียว หรือนอกจากมันจะมีร้านใหม่ที่เขาค่อนข้างจะแนะนำว่ามันเป็นของแท้แน่ๆ ผมถึงจะลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ร้านจากจีนแบบนี้ผมว่าผมไม่เอาละ <laughs> เออ มันน่าเจ็บใจนิดนึง มันแบบ มันไม่ใช่คุณภาพที่เราต้องการอะนึกออกไหม เออ มันดีแหละ ผมว่าไม่เหมือนก๊อปเกรด บี ของ Rapidity อะที่มันจะแบบ เออ อันนั้นคุณภาพมันต่างชัดเจน มันเห็นเลยว่าเหล็กมันเบาต่างกัน แล้วก็มันเห็นเลยว่าแบบทุกอย่างมันไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความแบบ มันใช่ไหมนะ หรือว่าไม่ใช่วะ มันหรือว่ามันหรือเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย แบบ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ชัดสำหรับผม แล้วนั่นแหละ ส่วนตัวผมก็คงไม่เอาแล้ว แต่ว่าพวกคุณเป็นยังไง ผมไม่ว่ากันนะฮะ ถือว่าเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ ในการเลือกซื้อของแท้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะฮะ ก็เลือกให้ดีนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันมาเป็นอย่างนี้ มันก็คือตังค์ของคุณที่เสียไปแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปนะฮะ ไม่รู้ว่าพูดงงๆหรือวกวนตรงไหนไหม ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อยากเห็นคลิปแบบไหนหรือชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถือว่าเป็นกำลังใจให้คนทำอย่างผมแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไปก่อนแล้วครับ